สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินอีกแล้วนะเนาะจ้า มื้อนี้สิพามากิน ขนมกับกาแฟดำจ้า นี่ขนม กาแฟดำจ้า เห็นบ่จ้า โอเค มื้อวานไปแมคโคร ได้ขนมลดราคาครึ่งหนึ่งนะจ้า ที่มันลดราคาเพราะว่าอีก2มื้อมันสิเบิดอายุ ก็เลยซื้อมากินกับกาแฟดำอยู่บ้าน อันนี้มันชื่อว่า เดนิชลูกเกดจ้า อันนี้มัฟฟิน ชื่อม่วนๆทั้งนั้นเลยแล้วเนาะจ้า มาจ้า มากินนำกัน กินเดนิชลูกเกดกันเนาะจ้า ได้ขนมถูกจ้า เมื่อวานไปมุมลดราคามา โอ้ย ข้างในเป็นไส้คล้ายๆมายองเนสหรืออิหยังนี่จ้า เป็นครีมมัสตาร์ด มีลูกเกดนำจ้า เดนิชลูกเกด กินกับกาแฟดำจ้า โอ้ย ชื่นใจจ้า กินกับกาแฟดำลงโตจ้ะ เพราะว่าขนมมันแบบว่า หวานหอมกลมกล่อมแล้วเนาะ ถ้าเป็นกาแฟแบบว่าหวานอีก มันก็สิหวานเลี่ยนไปเนาะจ้ะ แต่กี้ก็กินบ่เป็นเด้อจ้ะกาแฟดำ หันมาลองกินเบิ่งจ้ะ อุ้ย เข้ากันจ้ะ กับขนมหวาน จิบกาแฟตามแหน่เนาะจ้ะ กาแฟดำนี่ก็ต้องจิบตอนแบบว่าร้อนๆอุ่นๆเด้จ้ะ มันจั่งฟิน แต่กินตอนเย็นแล้วมันบ่ค่อยแซ่บจ้ะ ถ้ากินตอนเย็นล่ะ มาลองมัฟฟินเนาะจ้ะ มัฟฟิน มัฟฟิน เพิ่นชื่อมัฟฟิน ชื่อฝรั่งฝรั่ง หน้าผลไม้รวมจ้ะ ขนมแมคโครก็แซ่บอยู่เด้อล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดขนมแซ่บอยู่เนาะจ้ะพวกเบเกอรี่ เบิดนี่ถ้าราคาเต็มก็ประมาณ100กว่าบาทจ้ะแต่ได้มาในราคาลดราคาก็เหลือ50บาทจ้ะ <laughs> คุ้มแล้วจ้ะ แต่ต้องฟ้าวกินเพราะว่ามันสิเบิดอายุแล้วอีก2มื้อก็เบิดอายุจ้ะ โอ้ยกาแฟ ฟินจ้า <laughs> เอาล่ะจ้า คลิปกินขนมกับกาแฟดำ ก็จบลงเพียงนี้แล้วจ้า พอไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบายค่ะ